สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการ Blessing House at Wow Action กลับมาพบกับคุณผู้ชมทุกเช้าวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์นะคะสำหรับวันอาทิตย์นั้นเราก็จะนมัสการพระเจ้าร่วมกับอาจารย์ซีคังเสงทีมงานคริสตจักร Living Stream นะคะ คุณผู้ชมคะเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการของเรา หลายท่านก็เขียนมาให้กำลังใจ โทรศัพท์เข้ามาให้กำลังใจ และก็มีข้อความที่ถ้าหากสงสัยอะไรก็จะตอบกันไปตามเรื่องที่คุณผู้ชมสงสัยนั้นนะคะ คุณผู้ชมคะสถานการณ์ทุกวันนี้หลายท่านเสพข่าว เราดูข่าวแล้วไม่น่าชื่นชูใจเลยแม้กระทั่งคริสเตียนบางท่าน หรือคริสตชนบางท่าน เมื่อเกิดภาวะวิกฤตแบบนี้หลายท่านติดโควิดก็มีค่ะ เราระลึกถึงพระวจนะของพระเจ้าตอนหนึ่งที่บอกกับเราว่า บรรดาผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงกลับมาหาเรา เราจะให้เจ้าทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุข คุณผู้ชมคะ คนที่ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักนั้น หลายคนไม่มีงานก็ไม่มีเงิน บางคนมีงาน แต่ว่างานนั้นจำเป็นจะต้องมีลูกค้า ต้องมีคนที่มาซื้อสินค้า แต่ในสถานการณ์แบบนี้ขายของไม่ได้เลย บางทีไม่รู้จะเอาอะไรมาทานนะคะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่มีอาหารที่ตลาด เราก็มีน้ำใช่ไหมคะ ในแม่น้ำนั้นก็จะมีปูมีปลา มีกุ้ง มีปลาเล็กปลาน้อยที่จะไปหาผักหาไม้ที่อยู่ในป่าเพื่อจะเอามาทำอาหารทานได้ แต่ทุกวันนี้ไม่ใช่อย่างนั้นเลยคุณผู้ชม ทุกอย่างเปลี่ยนระบบทั้งหมดเลย แต่ว่าคนที่สามารถครองชีวิต คนที่รู้จักแผนการของพระเจ้าที่มีในชีวิตของตนเองดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง อย่างเช่น บางท่านทำสวนผักปลอดสารพิษ ผักสวนครัวนะ ผักที่ทานได้ ตอนนี้หลายท่านบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันสามารถที่จะเอามาดำรงชีวิตได้ในสภาวะวิกฤตแบบนี้ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะอยู่ในสภาวะแบบไหน พระวจนะตอนนี้ก็บอกกับเราอย่างชัดเจนนะคะว่า คนที่ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา เราจะให้เจ้าทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุข เป็นถ้อยคำของพระเยซูคริสต์ที่เชิญทุกคนที่เชื่อในพระองค์ คนที่ลำบากเหน็ดเหนื่อย บางท่านลำบากค่ะ บางท่านลำบากด้านกาย กายภาพลำบากมาก บางท่านลำบากที่ใจ คุณผู้ชมคะ พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้บอกกับเรา ผู้ที่ทำงานลำบากและเหน็ดเหนื่อย แบกภาระหนัก พระเยซูเป็นผู้ที่มาปลดปล่อย พระเยซูเป็นอาดัมคนที่สอง เราเจอคำสาปแช่ง เราเจอผลกระทบตั้งแต่อาดัมทำผิดต่อพระเจ้า และเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้า ความลำบากเหน็ดเหนื่อยและคำสาปแช่งนั้นลงมาถึงมนุษย์ชั่วลูกชั่วหลาน แต่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นอาดัมคนที่สอง มาบอกกับคนว่าให้ผู้ที่ทำงานน่ะ ผู้ที่ลำบากและเหน็ดเหนื่อย ไม่ว่าจะเหนื่อยทั้งกายใจ หรือว่าวิญญาณ จงมาหาพระองค์ และพระองค์จะเป็นผู้ที่ทำให้หายเหนื่อยและเป็นสุข เราตีความหมายได้หลายทางมาก คุณผู้ชมคะคำหนุนใจในวันนี้ อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า พระเยซูยังเป็นผู้ที่จะทำการอัศจรรย์ในชีวิตของเรา ทุกวันนี้หลายท่าน ถ้าไม่แสวงหาพระเจ้าอย่างแท้จริง ถ้าไม่สนิทกับพระเจ้าอย่างแท้จริงลำบากแน่นอนค่ะ บางท่านติดโควิดไปแล้ว แต่พระเจ้าทำการอัศจรรย์เมื่อเขาอธิษฐานอย่างแนบแน่นกับพระเจ้าแสวงหาพระเจ้า มีผู้ที่เข้าไปอธิษฐานให้เขา เขาเหล่านั้นก็หายป่วย อย่างเช่นพี่มาร์กนะคะ ได้ไปกอดพี่นาธานซึ่งเป็นโควิด ในโควิดนั้นเขาไม่ให้กอดกัน ให้อยู่ไกลกันมาก ดูแลตัวเอง รักษาตัวเอง ดูตัวเองให้รอดปลอดภัย แต่ในความรักของพระเจ้า พระเจ้าบอกพี่มาร์คให้พี่มาร์คไปเยี่ยมพี่นาธานไปกอดเขาไปสำแดงความรัก แต่ในขณะที่พี่มาร์คนั้นมีความร้อนรนในพระเจ้า รักพระเจ้าและฟังเสียงพระเจ้าเป็นพี่มาร์คก็ไปทำตาม แต่ถ้าพี่มาร์คไม่ทำวันนั้น พี่นาธานก็ยังไม่หาย หรืออาจจะหายโดยวิธีการทานยา แต่นี่การหายของพี่นาธานหายป่วยเป็นสุขคือการที่ท่านได้รับความรักของพระเจ้าผ่านทางพี่มาร์คผู้ที่ลำบากเหน็ดเหนื่อย แบกภาระหนักบางท่านตอนนี้แบกภาระไม่ใช่เฉพาะหนี้สิน ไม่ใช่เฉพาะการทำมาหากินแต่ละวัน แต่แบกภาระฝ่ายวิญญาณด้วยคุณผู้ชม แบกภาระฝ่ายวิญญาณอย่างเช่น เจอไสยศาสตร์ เจออะไรที่มันเป็นมนต์ดำเจอผีมารซาตานทำร้าย สมาชิกเราหลายคนก็เป็นแบบนั้นนะคะ เป็นสมาชิกที่อื่น แต่เมื่อมีโอกาสมาอธิษฐานปลดปล่อย เขาก็ดีทีละขั้นทีละตอน เราขอบคุณพระเจ้าที่มีผู้รับใช้พระเจ้าอย่างเช่นอาจารย์โอ ท่านทำภารกิจด้านนี้ ปลดปล่อยคนออกจากโดนทำร้ายฝ่ายวิญญาณ ปลดปล่อยผีมารซาตานวิญญาณชั่วให้กับมนุษย์ที่ต้องการการปลดปล่อย ในนามแห่งพระเยซูคริสต์เมื่อใช้สิทธิอำนาจพระเจ้าจะเจิมผู้รับใช้แต่ละท่านไม่เหมือนกัน ดังนั้นพระคำของพระเจ้าบอกกับเราอีกว่า พระเยซูทรงเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต ผู้ที่จะไปถึงพระบิดามาทางพระเยซูไปถึงแน่นอนค่ะ คุณผู้ชมคะเราลำบากไหมถามว่าทุกวันนี้หลายคนที่อยู่ใน Blessing House เราขอบคุณพระเจ้า พี่น้องได้รับพระพรกันมากเลยค่ะ หลายท่านที่เข้ามาใหม่ก็เรียนรู้กันไป แต่คนที่เคยอยู่ที่รายการ Blessing House at One Action โทรศัพท์คุยกันเกือบทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาที่เราจะทำโครงการกันนะคะ ไม่ว่าเราจะทำ Blessing Hill กันประมาณ 10 กว่าคน ตอนนี้พระเจ้าเทพรให้กับทุกท่านตามขนาดพระพรที่ทุกท่านจะได้รับ เนื่องจากเรามีโอกาสได้ผ่านวิกฤตแห่งความลำบากเหน็ดเหนื่อย แบกภาระหนักทุกคนที่มาในนี้นะคะ ที่เข้ามาสู่กระบวนการของ Blessing House หลายท่านเจออำนาจมืดทำร้าย เป็นร่างทรงมั่ง แต่ตอนนี้พระเจ้าปลดปล่อยให้เป็นผู้ประกาศนามแห่งพระเยซู แล้วมีการอัศจรรย์ทุกครั้ง บางท่านเกือบฆ่าตัวตาย อย่างเช่นพี่วัชรินทร์ก็จะฆ่าตัวตายหลายรอบ แต่ทันทีที่จะฆ่าตัวตายก็มีคนมาเจอทุกครั้งเลย บางครั้งตัวเองเจออุบัติเหตุ ล้มฟาดที่ห้องน้ำหัวฟาดที่ห้องน้ำแต่ก็ไปโรงพยาบาลได้ไม่ตาย เพราะอะไร ซาตานจะทำร้าย เพราะว่าซาตานนั้นทดสอบทดลอง ทั้งทดลองอย่างหนักด้วยนะคะ ทดลองเอวา และอาดัมก็ไปฟังเอวานะคะ ไปฟังภรรยา เจอคำสาปแช่งมา มนุษย์ก็เลยพ่ายแพ้ แต่อาดัมคนที่สองคือพระเยซูคริสต์เข้ามาและปลดปล่อย คุณผู้ชมคะ พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้อยากหนุนใจคุณผู้ชม คนที่ทำงานหนักหนักมาก บางคนอยู่บ้านมีเงินมากมาย แต่ก็หนักฝ่ายวิญญาณ เราเจอคำพยานหลายคนนะคะ ที่มีเงินเยอะแยะมากมาย แต่ในฝ่ายวิญญาณไม่มีความสุข ไม่มีความรัก อยากได้ความรักก็ไม่มี จนกระทั่งวันหนึ่งไม่เหลืออะไรเลย แต่มีความรักในพระเยซู เขาก็ได้รับการปลดปล่อยฝ่ายวิญญาณด้วย วันนี้อยากท้าชวนคุณผู้ชมค่ะ อะไรก็ตามที่มาผูกมัดคุณผู้ชม อะไรก็ตามที่ทำผู้ชมมีภาระหนักมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณ สิ่งเหล่านี้ถ้าเรามอบกับพระเยซูคริสต์ เราเจอผู้เลี้ยงที่เข้าใจ ที่ตรงนี้สำคัญมาก ผู้รับใช้ที่เข้าใจค่ะ ผู้รับใช้ที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับสมาชิก ผู้รับใช้ที่เข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้า และคำสั่งของพระเจ้า เพื่อจะปลดปล่อยช่วยเหลือสมาชิกของพระเจ้าที่ส่งมาให้กับตนเองนั้น เราต้องหาให้เจอว่าผู้เลี้ยงคนนั้นที่จะมาดูแลเราฝ่ายวิญญาณของเราคือใคร แล้วเราจะไม่ลำบากไม่เหน็ดเหนื่อย และไม่ต้องแบกภาระหนักทั้งฝ่ายกายภาพ จิตใจและจิตวิญญาณ ขอพระเจ้าปลดปล่อยคุณผู้ชมค่ะ ให้พ้นจากซึ่งชั่วร้ายต่างๆ ให้รับพระพรในแผ่นดินคนเป็นค่ะ ขอพระเจ้าอวยพระพรในแผ่นดินคนเป็นในน้ำมือของคุณผู้ชม และให้คุณผู้ชมนั้นแสวงหาพระเจ้า อธิษฐานกับพระเจ้าทุกวัน พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะทรงจัดเตรียม ทรงทำการงานของพระเจ้าในชีวิตของคุณผู้ชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ